พรุ่งนี้เราจะไปหาน้องๆกันแล้ว ของแจกพร้อมไหม
พร้อมครับ
เราจะไปให้กำลังใจน้องๆกัน
ใช่แล้วค่ะ ไปค่ะ fighting
มารวมมือกันหน่อย เชียร์ติดเตรียมเฮ้วันนี้จะเป็นวันที่น้องๆม สาม มาทำศึกสอบเข้าเตรียมอุดมกันนะครับ
ก็วันนี้พวกพี่ก็มากันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งอ่ะ
วันนี้ก็ทีมพี่ติวเตอร์มีพี่ยู พี่บิ๊ก พี่กอล์ฟพี่ภูมิ พี่เอ๋นะคะ เรามาให้กำลังใจน้องๆที่จะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เป็นว่าที่ tu 87 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
หลายคนเนี่ยก็เตรียมตัวมาดีมาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีความพร้อมสำหรับการสอบในสนามในครั้งนี้
ก็จะเหมือนกับทุกๆ ปีที่พี่มานะครับ ก็จะมีน้องเนี่ยเข้ามายินดีที่ได้เจอหน้าเรา มีน้องอยู่คนหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ยเจอหน้าพี่ทำให้หนูเนี่ยจำเนื้อหาได้เลย ติวมาพร้อมเรียบร้อย
ระดับความพร้อม
เรียนกับพี่เป็นไงบ้าง สนุกมากเลยนะ แหมไม่พูดถึงความรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องที่สุดแบบรู้เรื่องเลยแบบแจ่มแจ้ง
โอ้โห อย่างนี้ต้องสอบติดแน่เลยผมฉลาด
และระหว่างทางที่พี่เดินมานะครับ โอ้ก็เจอน้องๆเด็กวีเพียบเลยนะครับ บางคนเราก็เจอกันในคอร์สออนไลน์เนาะพี่ก็ไม่เคยเห็นหน้าน้องน้องก็วิ่งเข้ามาทัก
พอเจอน้องแล้วนะก็แบบมาทักทายอะไรกันแบบนี้เราก็แบบว่า เออ ใจฟู รู้จักพี่ยูได้จากไหนนะ
คอร์สเรียนค่ะติวเข้ม
อ๋อติวเข้มตะลุยโจทย์สอบโรงเรียนเตรียม
ใช่
เข้ามารู้สึกมีความสุขในการเรียนมากขึ้นเยอะเลยขอบคุณมากมากนะคะ
ข สามสิบเจ็ดจุดห้า
เต็มที่ของพี่ยูฝันจบคอร์ส
และในวันนี้นะครับ นอกจากพวกพี่ๆจะได้มาให้กำลังใจน้องๆแล้วนะครับ ก็ยังมีการพูดย้ำถึงการที่จะเลือกทำส่วนไหนก่อนส่วนไหนหลังดี ข้อไหนที่ยากรีบข้ามทำข้อที่ไม่ต้องคิดเลขก่อนให้พี่แนะนะและกินข้าวให้อิ่มนะคะ เพราะว่าไม่มีข้าวเที่ยงนะคะ
นอกจากจะเจอน้องๆแล้วก็มีผู้ปกครองด้วยนะคะ มากันแบบเป็นครอบครัวนะคะป้ามาพ่อแม่น้องเตรียมตัวมาตอนอยู่ที่บ้านเป็นไงบ้างคะคุณแม่เมาเลย
น้องเขาจะเก็บตัวอยู่ในห้องก็ก็จะติวของเขาไปเรื่อยๆ
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้น้องสอบติดค่ะ ได้รับข่าวดี
โอเค
ก็ขอให้น้องๆทุกคนสอบติดนะครับ แล้วคนที่สอบติดอ่ะก็หวังว่าจะไปเจอกันที่โรงเรียนเตรียมอุดมด้วย
ก็ขอให้ได้รับข่าวดีนะคะ ปีนี้เป็นว่าที่ tu 87 นะคะ
เจอกันที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเตรียมครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะ มีชื่อในสนามสอบเรียนเตรียมอุดมว่าสอบติดนะครับน้อง
ยันสอบติด น่ารักน่ารักนะ
ขอให้ติดยกแก๊งนะ ไปเป็นเพื่อนกันต่อในเตรียมอุดมนะคะ
ข้อไหนที่เราไม่มั่นใจทำไม่ได้ก็ขอให้มั่วถูกเพียง
สาธุสอบติดกันทั้งสามคนนะคะ
สอบติด